Gigs Economy ในวันนี้จะพาไปรู้จักกับบริษัท Shopify อดีตร้านขายสโนว์บอร์ดสัญชาติแคนาดา ที่วันนี้ผันตัวมาเป็นการทำธุรกิจ e-commerce และมีขนาดใหญ่เทียบเท่ากับ Starbucks และ Boeing สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ รายการ Gig Economy เป็นรายการที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเศรษฐกิจและการลงทุน โดยผมกิ๊กกสิณ สุธรรมนัส Co-founder ของ Finnomena ครับ ลองจินตนาการดูนะครับ มุ่งเหนือขึ้นไปประมาณ 400 ไมล์จากกรุงนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา เราจะพบกับเมืองออตโตวาประเทศแคนาดา ซึ่งเมืองเล็กๆ ขนาดนี้มีประชากรแค่ประมาณสัก1ใน 10 ของกรุงเทพมหานครเท่านั้นเอง แต่ใครจะคิดล่ะครับว่าเมืองไซส์ขนาดเล็กกระทัดรัดแห่งนี้ จะเป็นที่ตั้งของบริษัทที่เป็นดั่งกระดูกสันหลังของระบบอีคอมเมิร์ซทั้งโลกอย่างบริษัท Shopify ปัจจุบัน Shopify เป็นบริษัท Mid-Tech ขนาดใหญ่ ที่มีส่วนแบ่งทางการตลาดมากที่สุดในธุรกิจแพลตฟอร์ม e-commerce ของสหรัฐ แถมยังมีมูลค่าบริษัทใหญ่พอๆกับ Starbucks ที่มีมากกว่า 40,000 สาขาทั่วโลก และ Boeing หนึ่งในผู้ผลิตอากาศยานชั้นนำของโลกสำหรับความเป็นมาของ Shopify นั้นได้เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ของผู้ก่อตั้ง 3 คนจากร้านสโนว์บอร์ดในประเทศแคนาดา ได้แก่โทเบียส ลูค เดนิเอล วินแวน และสกอตเลกที่อยากจะเปิดหน้าร้านออนไลน์ แต่ไม่มีแพลตฟอร์มรองรับที่ดีพอ และในเวลาต่อมา พวกเขาจะกลายมาเป็นผู้ก่อตั้ง Shopify ต่อไป หากย้อนกลับไป 20 ปีก่อน หลังจากเริ่มเปิดร้านสโนว์บอร์ดแล้ว ผู้ก่อตั้งทั้ง 3 ท่านมีความคิดที่อยากจะเริ่มเปิดหน้าร้านออนไลน์ขึ้น แต่ในเวลานั้นเองยังไม่มีแพลตฟอร์มที่สำหรับสร้างการบริหารจัดการหน้าร้านได้เป็นอย่างดี แต่ก็จะมีระบบสำหรับบริษัทขนาดใหญ่ ๆ ที่มีราคาแพงทำให้ software engineer อย่างโทเบสต้องลงมือมาออกแบบโซลูชันอีคอมเมิร์ซขึ้นมาเพื่อใช้งานภายในบริษัทด้วยตัวเอง ประเด็นก็คือมีคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่เข้ามาติดต่อสอบถามว่าเว็บไซต์ของพวกเขาสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ทั้ง 3 คนได้เล็งเห็นถึงความเป็นไปได้ในการเติบโตของธุรกิจซอฟต์แวร์ในอนาคต ในปี 2006 พวกเขาจึงได้ก่อตั้งบริษัท Shopify ขึ้นเพื่อให้บริการซอฟต์แวร์ดังกล่าว Shopify ได้เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆในตลาดสหรัฐ และนับตั้งแต่ปี 2010 ก็สามารถระดมทุนได้ถึง 3 ครั้ง จุดเด่นของ Shopify คือการให้ Ecosystem สำหรับการบริหารเว็บไซต์ e-commerce ที่โดดเด่น เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยเชื่อมโยง ตั้งแต่การจัดการหน้าเว็บ การจัดการคลังสินค้า การรับชำระเงิน ไปจนถึงการจัดส่งสินค้า ดังที่บริษัทเคยเคลมเอาไว้ว่า บริษัทมี Multi Channel Front End Single Integrate Back End ลดกำแพงในการเข้าถึง e-commerce ของธุรกิจต่างๆ ได้อย่างมหาศาล ในปี 2015 นะครับ Shopify ได้ระดมทุนในบริษัทหลักทรัพย์นิวยอร์กและโตรอนโตได้สำเร็จ โดยมีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ 1.27 พันล้านเหรียญ และเดินหน้าสร้างความสมบูรณ์ให้กับ Ecosystem ของแพลตฟอร์มอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้นะครับ มูลค่าของ Shopify อยู่ที่ 1 แสนล้านเหรียญ หรือคิดเป็นการเติบโตกว่า 82 เท่า นับตั้งแต่การเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ นอกจากนี้ Shopify ยังมีลูกค้าที่เป็นแบรนด์น้อยใหญ่กว่า 1.75 ล้านราย จาก 175 ประเทศทั่วโลก ช่วยบริหารร้านค้าออนไลน์มากกว่า 4 ล้านเว็บเพจ จากร้านขายสโนว์บอร์ดที่เจอ pain point เรื่องของการทำหน้าร้านออนไลน์ มาวันนี้นะครับ Shopify คือบริษัทจากแคนาดา ที่มีส่วนแบ่งทางการตลาดในธุรกิจแพลตฟอร์ม e-commerce ในสหรัฐมากกว่า 28%ทิ้งห่างอันดับ 2 อย่าง WooCommerce ที่เป็นปลั๊กอินสำหรับการทำหน้าร้านออนไลน์ของ WordPress ที่มีส่วนแบ่งเพียง 17% พูดง่ายๆนะครับก็คือ Shopify เนี่ยตีตลาดสหรัฐได้แบบกระจุยกระจาย ทุกวันนี้นะครับ Shopify ไม่ได้มีแค่ช่องทางการขายออนไลน์ แต่รวมถึงการขายทุกช่องทางรวมถึงออฟไลน์ด้วย ตัวอย่างเช่น ทางหน้าร้าน ระบบ POS บนโซเชียลมีเดียรวมถึงแพลตฟอร์มอย่าง Marketplace และเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกันอย่างไร้รอยต่อกับแพลตฟอร์ม Shopify ที่ใน Ecosystem มีทั้งการออกแบบหน้าเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ บริการแดชบอร์ดดูข้อมูล ระบบจัดการคลังสินค้า ระบบจัดการออเดอร์ ระบบการรับชำระเงิน ระบบการจัดการข้อมูลลูกค้า ระบบการจัดการความสัมพันธ์กับลูกค้า ระบบ Buy Now Pay Later ระบบ Customer Support และระบบอื่น ๆ อีกมากมาย ที่สำคัญคือ Shopify เป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการมากถึง 21 ภาษาทั่วโลกนะครับ ล่าสุดในไตรมาสที่ 3 Shopify มีรายได้สูงถึง 1,714 ล้านเหรียญ โดยมีรายได้จาก 2 แหล่งนะครับ แหล่งแรกก็คือ Merchant Solution คิดเป็น 70%ของรายได้ทั้งหมด ในส่วนนี้จะเป็นรายได้จากค่าธรรมเนียมของการบริการต่างๆ เช่น ค่าธรรมเนียมการรับชำระ ค่าธรรมเนียมการจัดส่ง จนถึงรายได้จากการขายเครื่อง POS สำหรับแหล่งรายได้ในส่วนที่ 2 นั้น คือส่วนของ Subscription Solution ซึ่งคิดเป็นรายได้ประมาณ 30%ของ Shopify นะครับ รายได้นี้เป็นรายได้จากการสมัครสมาชิกของ Shopify ตามแพ็กเกจต่างๆ Shopify ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างการลงทุนในหุ้น Mid-Tech ที่ทางผู้จัดการกองทุนเนี่ยเห็นว่ายังมีupside สูง และมีแนวโน้มการเติบโตได้ดีในอนาคตนะครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมผู้จัดการกองทุนของ Baillie Gifford ถึงได้ลงทุนใน Shopify สูงถึง 8%อย่างไรก็ตามนะครับ ภาวะการลงทุนมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกๆ นาที เราต้องติดตามภาวะการลงทุนต่างๆ ให้ดีนะครับ การที่ Shopify อยู่ในหน้าพอร์ตของ Baillie Gifford ในวันนี้ ในอนาคตอาจจะไม่อยู่ก็ได้ ซึ่งสิ่งนี้เป็นหน้าที่ของผู้จัดการกองทุนที่จะคอยติดตามดูแลหน้าหุ้นต่างๆ ที่อยู่ในพอร์ตการลงทุนให้มีความเหมาะสม ติดตามรายการดีๆ Gigs Economy แบบนี้ได้กับ Finnomena โดยผมกิ๊กกสินสุธรรมนัส Co-founder จาก Finnomena สวัสดีครับ